สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้ตอนกลางวันอากาศจะร้อนมากขึ้นนะคะ เป็นเพราะว่ามวลอากาศเย็นนั้นเริ่มที่จะมีกำลังอ่อนลงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะทั่วทุกภาคก็จะมีฝนลดลงด้วย อากาศก็คงจะยิ่งร้อนมากขึ้นไปอีกนะคะเรามาดูสาเหตุที่ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้จะมีฝนลดลงในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์นะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนช่วงนี้ยังมีกำลังอ่อนลงอย่างต่อเนื่องนะคะ และสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะกระแสลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำมาความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยนั้นจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงไปด้วยนะคะก็ทำให้พื้นที่ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีฝนลดน้อยลง แต่ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและก็ภาคตะวันออกค่ะ ในส่วนของบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีแนวโน้มว่าฝนจะลดลงด้วยเช่นกันนะคะ แต่ก็ยังมีฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง เพราะว่ายังมีร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนนะคะพาดผ่านในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะแต่ว่าหลังจากผ่านพ้นช่วงวันอาทิตย์นี้ไปแล้วนะคะในช่วงตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้กลุ่มเมฆฝนซึ่งปกคลุมอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนี้นะคะจะเคลื่อนเข้ามาหาแนวของร่องมรสุมนะคะในขณะที่ร่องมรสุมนี้นะคะก็จะเคลื่อนตัวขึ้นมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนด้วยนะคะทำให้ทั้งบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนและก็ภาคใต้ตอนบนนะคะในช่วงตั้งแต่วันจันทร์หน้าเป็นต้นไปจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากทั้งในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ตอนบนค่ะดังนั้นในช่วงสัปดาห์หน้านะคะจึงเป็นสัปดาห์ที่จะต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนที่จะตกหนักถึงหนักมากในช่วงตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันพุธนะคะแต่สำหรับคืนนี้ค่ะพื้นที่ภาคใต้ก็ยังต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งได้นะคะโดยเฉพาะตามพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและในบริเวณพื้นที่ลุ่มค่ะ กลับมาดูภาพรวมสภาพอากาศคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันต่อนะคะจุดที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดนั้นยังคงอยู่ในพื้นที่ยอดดอยทางภาคเหนือนะคะอุณหภูมิต่ำสุดขยับเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะสำหรับพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะคะก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะอยู่ที่บริเวณจังหวัดเลยค่ะสำหรับบริเวณที่มีฝนมากที่สุดยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะก็ยังมีฝนตกหนัก เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ รองลงมาก็คือพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะคะช่วงนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ถัดมาก็คือพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะปิดท้ายก็คือพื้นที่ภาคอีสานนะคะจะมีฝนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นค่ะ โดยที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือช่วงนี้อากาศเย็นนะคะมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็ยังมีฝนฟ้าคะนองที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศที่หนาวถึงหนาวจัดนะคะอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะช่วงนี้ตอนบนของภาคก็ยังคงมีอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าและจะมีฝนฟ้าคะนองแถวบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์ค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะสำหรับยอดภูนั้นจะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองที่จังหวัดลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและก็ที่สมุทรสาครค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะสำหรับกรุงเทพปริมณฑลช่วงนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อกันที่ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองที่จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสระยะนี้คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ปิดท้ายภาคใต้นะคะช่วงนี้ยังมีฝนตกหนักตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและที่นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยของภาคใต้นะคะอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสคลื่นลมในทะเลช่วงนี้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและก็อันดามันนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ